เผยดีไซน์ทางการ vivo V29 และ V29 Pro มาพร้อมวงแหวนเลนส์กล้อง 2 วง คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ มีข้อมูลของ vivo V29 Series เตรียมที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ ล่าสุดทาง vivo ประเทศตุรกีก็ได้เผยคลิปทีเซอร์ vivo V29 และ vivo V29 Pro ทั้ง 2 รุ่นออกมาแล้วครับ ซึ่งในช่วงแรกของคลิปจะเป็นดีไซน์ของ vivo V29 ที่มาพร้อมกับโมดูลกล้องหลังที่มีวงแหวน 2 วงใหญ่ๆที่มีทั้งกล้องเลนส์หลักด้านบน และอีก 2 เลนส์ด้านล่างครับ ขณะที่ไฟแฟลช LED จะอยู่ที่ฝั่งขวาครับ ส่วน vivo V29 Pro จะมีตัวเครื่องสีเขียว พร้อมด้วยโมดูลกล้องหลังที่คล้ายกันกับ vivo V29 แต่จะเพิ่มส่วนที่คาดว่าจะเป็นวงแหวนไฟแฟลชมาให้เพิ่มเติมครับ โดยสเปคของ vivo V29 คาดว่าจะมีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 778G Plus ให้แรมมาที่ 12 กิก ส่วนรอมให้มาที่ 256 กิก ให้กล้องหลังคมชัดสูงสุด 64 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,505 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์ ส่วน vivo V29 Pro จะมีหน้าจอแสดงผลแบบเดียวกันกับ V19 แต่ใช้ชิป Dimensity 8200 ให้แรมมาที่ 12 กิก ส่วนรอมให้มาที่ 512 กิก ให้กล้องหลัง 3 ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ความละเอียด 18 ล้านพิกเซล และเลนส์ telephoto ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,600 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์อีกด้วยครับ